คนทั่วไปอาจมองว่าพวกเขาเกลียดกัน ยิ่งเป็นยุคสมัยใหม่ที่แฟนบอลน้อยคนจะทำความเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ แต่ในความจริงไม่มีใครผลักอีกฝ่ายขึ้นสู่จุดสูงสุดได้มากเท่าคู่แค้นที่มีชื่อว่าลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ย้อนกลับไปในยุค 1960 ลิเวอร์พูลเพิ่งเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาภายใต้การนำของบิลแชงคลีย์พวกเขาสร้างศูนย์ฝึกฟื้นฟูสนามซ้อมและวางรากฐานฝึกซ้อมสมัยใหม่จนกลายเป็นทีมแชมป์ลีกในปี 1964 ตอนนั้นแมนยูไนเต็ดเองก็มีตำนานอย่างเซอร์แมตต์บัสบี้ที่สร้างบัสบี้เบฟและพาแมนยูไนเต็ดกลับมาคว้าแชมป์ลีกในปี 1965 ปี 1967 และในที่สุดคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพในปี 1968 เป็นทีมแรกของอังกฤษ ซึ่งความสำเร็จของแมนยูไนเต็ดในยุโรปจุดไฟให้ลิเวอร์พูลต้องไปให้ถึง บิลแชงคลีย์และบ๊อบเพสลีย์ยกระดับทีมจนคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้ในปี 1977 ปี 1978 ปี 1981 ปี 1984 ภายในเวลาเพียง 7 ปี ยุคนั้นลิเวอร์พูลครองฟุตบอลอังกฤษด้วยความยิ่งใหญ่แบบที่แฟนบอลแมนยูเจ็บปวดที่สุด แต่ความเจ็บปวดนั้นก็กลายมาเป็นแรงผลักดัน ในวันที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเข้ามาคุมทีมในปี 1986 เขาประกาศว่าภารกิจของผมคือโค่นลิเวอร์พูลลงจากบัลลังก์และในอีก 20 ปีถัดมาเขาทำสำเร็จแมนยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในลีกอังกฤษแซงหน้าลิเวอร์พูลพวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 13 สมัย ถ้วยพรีเมียร์ลีกกลายเป็นของเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ลิเวอร์พูลกลับต้องเฝ้าดูด้วยความเจ็บปวด เพราะนี่คือยุคที่พวกเขาถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ศัตรูที่แท้จริงคือคนที่ผลักให้เราเก่งขึ้นมากกว่าทุกคนบนโลกใบนี้ หลายคนอาจมองว่าความเกลียดคือสิ่งที่ทำให้ศึกแดงเดือดมีความหมาย มีสีสันที่เข้มข้น แต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าแฟนบอลเปิดใจศึกแดงเดือดมันก็คือเกมที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ที่ทั้งสองทีมจะสามารถยกระดับซึ่งกันและกัน และในวันนี้ตำนานแมนยูอย่างแกรี่เนวิลยังร่วมงานกับเจมี่คาราเกอร์ตำนานลิเวอร์พูลที่เคยเป็นคู่ปรับกันในสนามเช่นกัน กลายมาเป็นคู่วิเคราะห์ฟุตบอลในช่อง Sky Sport แสดงให้เห็นว่าแม้จะเคยเป็นคู่แข่งกันในสนาม แต่ความเคารพและมิตรภาพนอกสนามนั้นแท้จริงและยั่งยืนกว่าเสมอ อย่างไรก็ตามฟุตบอลมันคือวงล้อ ในวันที่แมนยูไนเต็ดถึงจุดต่ำสุดลิเวอร์พูลก็กลับมา จากวันที่พวกเขาไม่เคยได้แชมป์ลีกในยุคพรีเมียร์ลีก ในที่สุดเจอร์เกนคล็อปพาลิเวอร์พูลกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในปี 2020 จนมาถึงปัจจุบันอาร์เนอร์สล็อตก็ทำมันอีกครั้ง แล้วก็สวนทางกับแมนยูไนเต็ดพอดี ความสำเร็จของลิเวอร์พูลในวันนี้ไม่แน่อาจเป็นแรงผลักดันใหม่ให้แมนยูไนเต็ดอีกครั้งในวันข้างหน้า เพราะความสำเร็จของแมนยูไนเต็ดในอดีตก็คือแรงผลักดันให้ลิเวอร์พูลในปัจจุบัน เพราะถ้าไม่มีลิเวอร์พูลแมนยูอาจไม่ยิ่งใหญ่ และถ้าไม่มีแมนยูลิเวอร์พูลก็อาจไม่กลับมายืนตรงนี้ได้อีก พวกเขาผลักกันและกันขึ้นสู่จุดสูงสุดจนกลายเป็น 2 ทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในอังกฤษ ถ้าไม่มีลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดศึกแดงเดือดจะไม่มีอยู่ในปฏิทินพรีเมียร์ลีก สัปดาห์แดงเดือดจะไม่ใช่สัปดาห์ที่ทั้งโลกเฝ้าจับตา และฟุตบอลอังกฤษจะขาดสีสันที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งไปตลอดกาล